มาร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับ ซึ่งที่อยู่ด้านหน้าของเราตรงนี้ครับ นี่คือ ยี่สิบห้า ผู้เข้าประกวด ของ Cosplay Performance นะครับ ประเภทเดี่ยว ยี่สิบห้า คนอยู่กับเราตรงนี้นะครับ และ ผลรางวัลอยู่ในมือของผมแล้วเรียบร้อยนะครับ เล่าให้คุณผู้ชมรวมถึงน้องๆผู้เข้าประกวดทุกท่านทราบอีกหนึ่งครั้งนะครับ ผมรางวัลของเรานะครับกับการแข่งขันประเภทเดี่ยวของ Cosplay Performance นะครับ เราจะมีรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามนะครับ ห้า รางวัลด้วยกันนะครับ นอกจากนี้เราจะมีรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง และรางวัลชนะเลิศอีกอย่างละหนึ่งรางวัลนะครับผม ชื่อที่ผมจะประกาศดังต่อไปนี้นะครับ จะเป็นชื่อของผู้ที่ได้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามก่อนนะครับ ทุกคนลุ้นกันขนาดนั้นเลยนะฮะลุ้นกับคุณผู้ชมทางฝั่งกันโน้นได้นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆประกาศไปทีละรายชื่อนะครับ น้องๆผู้เข้าประกวดคนไหนนะครับ ได้ยินชื่อของตัวเองให้ก้าวออกไปด้านหน้าสองก้าวนะครับ แล้วมาที่บริเวณตรงกลางของเวทีนะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ขอเริ่มต้นนะครับที่ รางวัล รองชนะเลิศอันดับสามท่านที่หนึ่ง รองชนะเลิศอันดับสามท่านที่หนึ่งได้แก่ จะเป็นใครครับ ชื่อนี้ที่จะถูกประกาศครับ จะได้รองชนะเลิศอันดับสามเป็นคนแรก และรองชนะเลิศอันดับสามคนแรกได้แก่ พี ซี เอ็น Cosplay ศูนย์สอง ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ พี ซี เอ็น Cosplay ศูนย์สอง ครับเชิญตรงกลางเลย ขวามือตัวเอง ขวามือตัวเอง อ่า รองชนะเลิศอันดับสามท่านที่หนึ่งครับ ผมอยากจะบอกเขาเหลือเกินว่าเลยแล้วนะครับ กลับมาครับถอยกลับมาครับอ่า ตรงกลางตรงกลางจากตรงกลางอ่า อันนี้เรียกว่าด้วยจิตวิญญาณนะครับของตัวละครที่คอสเพลย์ไปนะฮะอย่างเต็มที่เลย ขอเสียงให้กับ พี ซี เอ็น Cosplay ศูนย์สอง ด้วยครับ รองชนะเลิศอันดับสามท่านที่หนึ่ง ลุยกันต่อเลยนะครับ รองชนะเลิศอันดับสามท่านที่สองในวันนี้ ได้แก่ จะเป็นชื่อของใครนะครับที่จะถูกประกาศ เป็นคนต่อไป ใครดีครับ รองชนะเลิศอันดับสามคนต่อไปครับได้แก่ ขอเสียงให้กับ พี ซี เอ็น Cosplay ศูนย์หนึ่ง ครับ เชิญเลยครับ อ่ายืนด้วยกันกับเพื่อนเลยครับโบกไม้โบกมือ และนี่แหละครับรองชนะเลิศอันดับสามอีกหนึ่งรางวัลครับขอเสียงปรบมือดังๆเลย ไปต่อเลยแล้วกันครับยาวๆครับรองชนะเลิศอันดับสามท่านที่สามครับเป็นของ มีสุภาพบุรุษไปแล้วก็ต้องมีสุภาพสตรีกันแล้วครับ รองชนะเลิศอันดับสามคนที่สาม
โดนจัง
ตื่นเต้นเนาะ
โอ้
ช่วงเวลาเดียวที่มีอำนาจครับรองชนะเลิศอันดับสามได้แก่ อายาเมะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ เชิญเลยครับ นี่แหละครับคนที่สามแล้วนะครับ ไปต่อเลยนะคนที่สี่ครับกับรองชนะเลิศอันดับที่สามนะครับ ท่านต่อไปท่านที่สี่ครับรองสุดท้าย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามคนนี้เป็นของ
ไม่ไม่บังครับไม่บัง
แสดงความยินดีด้วยครับขอแสดงความยินดีกับหมูสับ เชิญเลยครับ สมทบกับเพื่อนได้เลยครับอ่า โอเคยอดเยี่ยมครับ และ ชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้ครับ นี่คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามคนสุดท้ายคนที่ห้านะครับ รองชนะเลิศอันดับสามคนที่ห้า จะเป็นใครครับและชื่อนี้ก็คือชื่อทีมของ สุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษดี สุภาพบุรุษอีกสักชื่อจะเป็นอะไรไปเล่า ขอแสดงความยินดีกับทีมไอ้แก่ครับยินดีด้วยครับ ประกบเลยครับ นี่แหละครับห้าท่านครับรองชนะเลิศอันดับสามกับการประกวด Cosplay Performance ประเภทเดี่ยวครับเสียงปรบมือดังๆ นี่นะครับห้าท่านกับรองชนะเลิศอันดับสามนะครับ อ่ะเดี๋ยวพักผ่อนทางขวาก่อนนะครับไปขวามือตัวเองนะฮะ เรามาลุ้นกันต่อสักนิดหนึ่งนะครับ ให้ฝั่งด้านทางซ้ายนี่เขาเถิบมาชิดรวมกันไหมอ่าชิดรวมกันชิดรวมกันโอเค ลุยกันต่อเลยนะครับ กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะครับ สูงขึ้นมาอีกหนึ่งลำดับขั้นนะครับ ซึ่งรางวัลนี้มีรางวัลเดียว ผู้เดียวที่จะได้ไปนะครับ รองชนะเลิศอันดับสอง กับการประกวดประเภทเดี่ยวครับเป็นของ รองชนะเลิศอันดับสองครับ Cosplay Performance ประเภทเดี่ยว จะเป็นใคร ชื่อจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับรองชนะเลิศอันดับสองครับฉันจะเป็นไอดอล ตรงกลางเลย เต็มที่ช่วงเวลานี้เป็นของคุณครับ ฉันจะเป็นไอดอลครับ ถือว่าวันนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและเธอก็คว้าไปได้ครับรองชนะเลิศอันดับสองขอเสียงปรบมือกับฉันจะเป็นไอดอล กระเถิบเข้าใกล้ ตำแหน่ง The Winner ไปอีกนิดหนึ่งครับเรามากันที่ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
<laughs>
ดูซิว่าจะเป็นชื่อของใครนะครับรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ในวันนี้ครับ ขอแสดงความยินดีกับ กับใครดี ใครดีเอาขอเสียงเชียร์หน่อยมาใครดี ขอโทษที่รบกวนนะครับ เชียร์กันไม่ถูกเลยทีเดียว
เดี๋ยวไม่ดู
และรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับขอแสดงความยินดีกับทีมเดมาเซีย มาเลยครับตรงกลางเลยครับนี่ ลีลาควงคาของเธอ ไม่ธรรมดาจริงๆครับจบวันนี้ด้วยตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับเสียงปรบมือกับเดมาเซีย และเราเดินทางมาถึง รางวัลชนะเลิศแล้วครับทุกท่านครับ นี่คือเกียรติยศสูงสุดนะครับของการแข่งขันในวันนี้กับการแข่งขัน Cosplay Performance ประเภทเดี่ยว นะครับ แต่ต้องบอกว่าทุกทีมที่ร่วมแข่งขันกันในวันนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มได้สุดยอดมากนะครับไม่ว่าคุณจะได้อันดับที่เท่าไหร่ก็ตามวันนี้ถือว่าคุณชนะใจตัวเองคุณได้รับหรือว่าได้รับพลังบวกได้รับพลังใจได้รับประสบการณ์ไปเยอะแยะมากมายนะครับแต่ชื่อของผู้ชนะนั้นมีได้แค่ชื่อเดียวเท่านั้น และ รางวัลชนะเลิศการประกวด Cosplay Performance ประเภทเดี่ยว เป็นของ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ครับ คิดว่าใครจะได้รางวัลชนะเลิศขอเสียงขึ้นมาตอนนี้หน่อยใครได้ดีรางวัลชนะเลิศใครดี ใครดีส่งมาส่งมาเรื่อยๆมาใครดี ขอแสดงความยินดีด้วยครับรางวัลชนะเลิศเป็นของ เอิร์ธชายาครับ เสียงปรบมือต้องกระหึ่มกึกก้องและส่งมาได้เลยมา นี่นี่โอ้โห ไม่ธรรมดาจริง ต้องให้เขาครับเอิร์ธชายานะครับผมเสียงปรบมือดังให้กับรางวัลชนะเลิศและปรบมือดังๆเป็นกำลังใจกับผู้เข้าประกวดทุกคน เอาล่ะเดี๋ยวในโอกาสนี้เดี๋ยวขออนุญาตเชิญ ทั้งแปดท่านนะครับผมที่ได้รับรางวัลนะฮะเดี๋ยวแล้วก็ทุกท่านที่ร่วมเข้าประกวดการรวมถึงคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับพี่มิวอารามิลลูวูฟนะครับพี่น็อก ซี เอ็ม วาย เค แล้วก็พี่อันเอฟเฟกเตอร์ครับเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันด้านหน้าเวทีครับขอเสียงปรบมือให้กับคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยครับ วันนี้ตัดสินกันแบบโอ้โห เรียกว่าตัดสินด้วยช่วงขาขึ้นนะฮะขึ้นมาก่ายหน้าผากเลยเพราะว่าสูสีมาก แต่สุดท้ายนะครับแข่งขันก็คือต้องมีผลแพ้ชนะอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับผมยังไงก็ตามทุกคนเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บคำคอมเมนต์ของคณะกรรมการไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเชื่อว่าเราจะได้เจอกันอีกในสนามต่อๆไปกับการประกวดนะครับคอสเพลเยอร์แบบนี้นะฮะ ต้องย้ำอีกทีนะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับนี่คือผู้เข้าประกวดนะครับในการแข่งขัน Cosplay Performance ประเภทเดี่ยวนะครับในวันนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นหน้าค่าตาของพวกเขาในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงพิธีปิดนะฮะจะได้รับรางวัลกันและแน่นอนพรุ่งนี้ครับก็ยังมีการประกวดด้วยนะครับกับ Cosplay Performance ประเภททีมนะครับ ต้องมาดูกัน เก้า ทีมที่ร่วมลงสนามชิงชัยใครจะเป็นผู้คว้ารางวัลอันทรงเกียรติใน สองวันนี้ไปนะครับ คุณผู้ชมติดตามชมด้วยใจระทึกครับ ร่วมลุ้นร่วมเอาใจช่วยไปด้วยกันนะครับกับโคราช พี เอ โอ Esports Tournament สองพันยี่สิบสาม นะครับ ถ่ายทอดสดเลยนะครับจาก เอ็น ซี ซี Hall The Mall Korat นะครับ หรือถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรครับอยู่ที่บ้านก็รับชมกันได้ครับผ่าน Facebook Live นะครับแฟนเพจองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับชมอยู่ตอนนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไปบอกเพื่อนกันด้วยนะครับจะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเลยนะครับเวลาพรุ่งนี้มีไลฟ์คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดกันแม้แต่วินาทีเดียว นอกเหนือจากการประกวดนะครับคอสเพลย์ประเภททีมแล้ว ยังมีนะครับการแข่งขัน Arena of